สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรสุดน่ารักนะครับมาช่วยกิจกรรมนี้สมมติต้องการจะเหมาตู้ใช้กี่คูปองถึงแม้ว่ารูปปกจะบอกไว้แล้วก็เถอะนะครับ <laughs> โอเคเริ่มนะครับ เริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 นะครับ ก็ประมาณ 3 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับส่วนของรางวัลต่างๆนะครับเขาจะมีบอกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 300 คูปอง ต้องการ 2 skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 500 คูปอง และต้องการที่จะเหมาตู้จากกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 800 คูปองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าของรางวัลที่ออกนะครับมันไม่ได้ออกเรียงกันนะบางทีมันออกมาว่า อาจจะได้เป็น skin ฝั่งซ้ายก่อนขวาก่อนหรือว่าอันบนก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ของคุณด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นใครสุ่มแล้วได้อันไหนก่อนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวของผมเนี่ยน่าจะได้เป็น skin อันไหนดี เจมใจร้ายตลอดเลยเวลามีแบบว่าอันนี้ตลอดผมชอบเกลือทุกคน แม่งเอ้ย จะให้ไหม วันนี้ผมไม่มีดวงแล้วจริงนะครับปกติเนี่ยน่าจะได้ของดีๆติดไม้ติดมือไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยเสียไป20คูปองยังไม่ได้อะไรเลยทุกคน ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถามว่าพี่ครับวันนี้น่าเติมหรือเปล่าครับส่วนตัวผมคิดว่า ราคามันถึงทั้ง3ไอเนี่ยมันจะเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin ทั้ง3มันนะแต่ผมคิดว่าน่าจะแพงอยู่นะเพราะว่า มันดูไม่คุ้มอะ skin ของสลิมเนี่ยก็ไม่เกิน300อยู่แล้วครับทุกคน skin พวกนี้ก็ไม่น่าเกินนะแต่แม่งพวกนี้แม่งผมไม่รู้ว่า skin ของเฮเลน skin เนี่ยมัน rare ขนาดไหนนะคนถึงแบบว่ามันถึงราคามันเหมาะกับราคา800คูปองเดี๋ยวผมขอได้ดู skin ของเฮเลนก่อนแล้วกันนะเพราะว่า skin ของเฮเลนเนี่ย มันเป็นกิจกรรมมันมีมาตอนไหนวะผมไม่เห็น skin นี้เลยไม่เคยเห็น skin นี้มาก่อนเลยนะขอดูเฮเลนก่อน ตัวนี้ก็กวนเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยเฮเลน skin ระดับ limited สีส้มด้วยโอ้โหเจมส์ล่อมาขายซะโหดเลย ถ้าเป็น skin นี้ว่าไปอย่างนะทุกคนเอ็ดดิเมอร์ <laughs> ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลย Let's go นี่ครับทุกวันนี้ผมก็ให้อาหารพวกแมวนะแต่ว่าลืมถ่ายนะวันนี้ผมก็ไปให้อาหารหมาในมอมานะแต่ว่าถ่ายไปแล้วแหละแต่ว่าอีกอยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งทุกคน ผมไม่ได้เอามาดูด้วยตุ้ยผมไม่ได้ส่งมาในแชทนะครับก็เลยแบบว่า ไม่ได้ให้ทุกคนดูเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยส่งเข้ามาในแชทนะครับโอเคสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับสิ้นเดือนต้องยืมเงินไว้ก่อน4 9นะสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับกิจกรรมนี้ skin ยังน่าเล่นครับยังไม่ค่อยถูกใจถ้าเป็น skin ที่ถูกใจก็จะเล่นอยู่นะครับอ๋อทีนี้ยังน่าเล่นอะไรนะงง คลิปก่อนดูแล้วครับแต่ลืมคอมเมนต์อีกแล้วสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับสวัสดีคุณบอลวัชริศด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้500คูปองที่ลงคลิปต่อเนื่องแต่เหลือไปเห็นคูปองที่เหลืออยู่เลขสวยมากๆ888ครับ skin Butterfly skin นี้สวยครับแต่งบไม่เหลือแล้วนานๆทีจะกลับมาสักทีไม่ได้มาบ่อยได้ครับ ขออนุญาตเลย ก็ไม่ต้องเสียดายไปนะครับยังไงเดี๋ยวมันก็มาอีกรอบ <laughs> แต่ว่าไม่รู้อีกนานขนาดไหนแต่ว่านานๆทีมานี้สำหรับ skin นี้ของ Butterfly นะครับแต่ว่าถามว่าสวยสวยมากๆนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับโอเคสวัสดีคุณอาร์โทรีนะครับสวัสดีคุณซินเอนริโอด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจนจบนะครับก็คลิปนี้เนี่ยยอดวิวนะครับน้อยมากนะประมาณ200วิวนะแต่ว่าผมรู้สึกดีมากๆเลยเพราะว่าทุกคนก็มาคอมเมนต์กันทุกคลิปเหมือนเดิมนะครับยังไงเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เรามาแจก Valor Pass กันนะครับแน่นอนว่าหนึ่งในนี้จะต้องมีคนที่ได้ Valor Pass นั่นเองนะครับอาจจะไม่ใช่คุณบอลนะเพราะว่าคุณบอลไม่ทักผมมาสักทีคุณบอล เมื่อไหร่จะทักมานะครับก็ต้องทักมาก่อน1สัปดาห์เนาะเพราะว่ามันจะได้เป็นเพื่อนครบ7วันจะได้แจกไปเลยนะครับ ถ้าสมมติตอนนี้ไม่มีคุณบอลก็มีคุณโจเซฟคุณชลธารคุณเอ็ดนิวคุณอาร์โทเรียคุณซินเนโออีกคนหนึ่งคือใครวะหรือว่ามีแค่5คนเหรอวะ เฮ้ยคนหนึ่งคือใครอ่ะ5คนเหรอ เดี๋ยวผมไปเช็คคลิปที่แล้วก่อน มาเช็คคลิปที่แล้วครับเราลองนับดูคุณชลธาร1คุณเซเรโอ2คุณอาร์โทเรีย3อ้าวเดี๋ยว คลิปนี้ คุณชลคุณเดียวก็จะไม่เกี่ยวคุณโจเซฟ คุณคมกิตอ๋อมีคุณคมกิตด้วยคมกิต2คุณเอชนิว3อาร์โทเรีย4ซิโนโร5แล้วก็คุณชลธาร6นะครับมีทั้งหมด6คนในนี้นะครับที่จะมี คนที่ได้ Valor Pass นั่นเองนะครับแล้วก็สิ้นปีเนี่ยสมมติคลิปสมมติถึงหมื่นก็จะแจกก่อนถ้าไม่ถึงหมื่นรอสิ้นปีผมจะแจกอีกคนหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเทียบแล้วเนี่ยประมาณ <laughs> ครึ่งปี ทุกคนจะได้ Valor Pass ฟรีคนละอันนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละประมาณครึ่งปีหน้าแต่ทุกคนจะได้ Valor Pass ฟรีกันคนละอันนะครับ <laughs> โอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับถ้าใครดูจบนะพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า09นะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงกับร้านค้าในจอนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ก็สามารถที่จะมาบอกกันได้นะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงแล้วเดี๋ยวผม ลงไฮไลท์แล้วกันคงลงไฮไลท์ที่ผมเล่นไปแล้วกันนะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ดูคลิปจนจบเนี่ยไม่ว่าคลิปจะยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยยังไงทุกคนก็ดูกันจนจบที่คลิปเลยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับสำหรับใครที่มาบ้างไม่มาบ้างไม่เป็นไรนะแต่ผมเชื่อได้แหละว่าทุกคนก็พยายามแบบมาเก็บไม่ครบแต่ว่าบางทีแบบว่าอาจจะไม่ว่างอาจจะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็ล็อก6รายชื่อนี้ไว้เลยนะครับที่จะมีชื่อในการสุ่มมลพัฒน์แน่นอนนะครับก็คุณโคชรานคุณโจเซฟคุณเอชนิวคุณอาร์ตูเรียคุณเซเนโอแล้วก็คุณคมกิตนะครับ6คนนะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย โอเคโอเคได้ นี่ไงเราโดน สวยเราทิ้ง damage ได้เราทิ้ง damage ไว้เราทิ้ง damage ไว้สวย โอเคโอเค โอเคปล่อยกลางได้ปล่อยกลางได้ปล่อยกลางได้ เกมระดับสูงจัดอะรู้สึกว่าตึงมากเลยทุกคนตึงจัดอะ ตึงจริงโอ้โหช็อตเดียวรู้เรื่องเลย <laughs> เกมแม่งอย่างตึงทั้งเกมทุกคน โอเคตีป้อมก่อนทุกคนเฮ้ยชื่อคลิปไม่ปล่อย dark วะเฮ้ยแต่ว่ามันตายวะ โอเค โอเคจบทุกคนเชี่ยชนะว่ะ เกมอย่างตึงเชี่ย มันเกมวัดกันที่ตรงเนี้ย แล้วกันที่ dark อะ offlane ผมสู้ไม่ได้นะแต่ว่า damage ผมก็ไม่ค่อยได้ทำด้วยทุกคนแต่ว่าเพื่อน last dark ได้นะช็อตเดียวชนะเลยนะครับ สุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลยเกมนี้ โหแล้วเพื่อนเล่นอ้อยด้วยทุกคน มาผมอันดับ2นะคะแนนถือว่าทำได้ดีครับ offlane อ่ะผมสู้ไม่ได้เลย